สวัสดีครับ ผมแอ๊นฟอร์ดครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมารีวิว Ford Everest คันนี้เป็นรุ่น สองจุดศูนย์ Bi Turbo และค่าจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนเก้าพัน บาท เหมือนเดิมครับ กับชุดแต่งจัดหนักจัดเต็มจัดให้รอบคันครับ และเรื่องต่างๆของรถคันนี้เป็นอย่างไรเรามาชมพร้อมกันเลยครับ โดยเริ่มต้นจากด้านหน้าที่สะดุดตาเป็นอย่างแรกเลยก็คือตัวกระจังหน้า สาม มิติม้ามัสแตงที่มาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี รอบตัวม้า และนอกจากนี้แล้วในส่วนของกระจังหน้าก็ยังมีไฟ แอล อี ดี สีขาวตรงกระจังหน้าให้ด้วยอีก สาม จุดครับ ไฟหน้าติดตัวครอบไฟหน้า ในส่วนของชนหน้าได้ติดตั้งชุดสเกิร์ตของตัววิกเตอร์ ตัวชุดสเกิร์ตตัวนี้จะเป็นการยกสวมเข้าไป ไม่ต้องเจาะตัวรถและไม่มีการดัดแปลงเป็นงานตรงรุ่นครับ และในส่วนไฟตัดหมอกหน้าผมได้เปลี่ยนให้ใหม่เป็นไฟตัดหมอกหน้า แอล อี ดี แสงสีขาว ตัวนี้จะมีความสว่างมากกว่าไฟตัดหมอกเดิมที่เป็นแสงสีเหลือง และไฟตัดหมอกตัวนี้ก็ยังช่วยในเรื่องของทัศนวิสัยการขับขี่เวลากลางคืนอีกด้วยครับ มาดูกันต่อนะครับในส่วนของด้านข้างตัวรถ ผมได้ติดคิ้วล้อแบบแนบขนาด สาม นิ้ว ตัวคิ้วล้อตัวนี้จะมาพร้อมกับชุดสเกิร์ตส่วนล้อแม็กผมเปลี่ยนให้ใหม่เป็นล้อแม็กของ Fuel แท้ขนาดขอบ ยี่สิบ นิ้วพร้อมยาง บี เอฟ และในส่วนต่างๆที่เป็นโครเมียมไม่ว่าจะเป็นแก้มด้านข้างกระจกมองข้าง และมือเปิดประตู ผมได้ติดตัวครอบเป็นแบบสีดำด้านให้ รวมทั้งได้รับสติกเกอร์หลังคาเป็นแบบสีดำด้านเพื่อเพิ่มความดุดันและก็เข้ากับชิ้นงานต่างๆของตัวรถไฮไลท์อย่างหนึ่งเลยของรถคันนี้ก็คือชุดไฟท้าย แอล อี ดี ที่เพิ่มความโดดเด่นและก็สวยงาม และพร้อมทั้งนะครับผมได้ติดตัวคาดท้ายแบบมีไฟเบรกให้ด้วย กันชนท้ายผมได้ติดชุดสเกิร์ตของวิกเตอร์เช่นเดียวกับกันชนหน้า ตัวไฟตัดหมอกด้านท้ายผมได้เปลี่ยนให้ใหม่เป็นไฟตัดหมอกท้าย แอล อี ดี เพื่อเพิ่มความลงตัว หากลูกค้าท่านใดกำลังมองหารถเอเวอเรสต์ไว้ใช้งานอยู่หรือฟอร์ดก็ตาม โทรมาคุยมาติดต่อมาสอบถามกันได้เลยนะครับ ยินดีคำปรึกษา อยากแต่งแบบนี้หรือแต่งแบบไหนสามารถแจ้งกันได้เลยครับ แต่งให้ได้ทุกแบบตามที่ลูกค้าต้องการสำหรับคลิปนี้ผมหวังว่าทุกๆท่านจะชอบกันนะครับ ยังไงผมรบกวนช่วยกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งคอยติดตามกันด้วยนะครับ ผมจะคอยนำรถมารีวิวท่านดูอยู่เรื่อยๆ วันนี้ผมขอรีวิวคร่าวๆเพียงเท่านี้ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ